หึ ไม่คุยครับครับผมครับ
คือเรียกว่าจบ
ครับ
เหมือนเรายังคุยอยู่หรือเปล่ากอล์ฟ
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยก็แต่ว่าก็ไม่ได้แบบจบกันไม่ดีอะครับครับผม
เหมือนบางทีเขาแบบยังมีลงรูปอะไรที่แบบสื่อถึงเราอยู่
เหรอ
ได้เห็น
ไม่เห็นนะ
เรียกได้ว่าตั้งแต่ที่แบบไม่ได้กันไปคือไม่ได้ติดต่อเลย
ก็ไม่ได้ติดต่อครับครับผมใช่แต่ก็ไม่ได้จบกันไม่ดีนะจบกันโอเคครับ
แล้วทำไมไม่ยอมคุยเราอะไรกันบ้างอะกอล์ฟ
อะไรนะ
ทำไมไม่ติดต่อหรือ
ไม่ก็คือหมายถึงถ้าคุยในเชิงแบบอย่างนั้นนะคือไม่ใช่ถ้าคุยในฐานะเป็นเพื่อนกันก็คุยครับ
แสดงว่าก็ยังได้พูดคุยกันอยู่บ้างปกติ
ครับผม
แต่ไม่ได้เป็นในเชิงแบบ
ใช่ไม่ได้เชิงแบบอย่างนั้นก็คุยเป็นเพื่อนกันนะครับ
มันจะมีโอกาส return เลยไหมคะเพราะแฟนคลับหลายคนเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็คาดว่าน่าจะยังนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยุ่งๆกับงานอยู่ครับ
แล้วอย่างทางเราไม่ได้ติดต่อเขาแต่ทางเคที่ติดต่อเราบ้าง
หึ
เคที่ติดต่อเราบ้างไหม
หรือว่า
ก็อย่างที่บอกครับก็คือว่าก็คุยกันเป็นเพื่อนนะครับ ใช่
ส่วนใหญ่เขาปรึกษาเราหรือว่าอะไรเรื่องอะไรหรือเปล่า
ไม่นะครับไม่เพราะว่าช่วงนี้ก็ ไม่ได้ปรึกษาอะไรครับเพราะว่า
แล้วแบบนี้ทำให้กอล์ฟรู้สึกว่าต้องหาความรักที่มันอยู่ใกล้กันมากขึ้นไหมคะกลัวรักแท้แพ้ระยะทาง
ตอนนี้ก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นว่าต้องหาความรักอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ มาทำงานเบื้องหลังด้วยก็หัวสมองก็ มันต้องใช้เยอะครับมันไม่ได้แบบว่าต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะต้องไปหาความรักตรงนู้นต้องไปหาความรักตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่พอดีมาทำละครให้ทรูด้วยครับก็เลย ครับ
ก็ค่ะอย่างล่าสุดได้รับรางวัลจากไทย รางวัลนักแสดงสมทบชายอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอน
ครับผม ครับ ก็ดีใจครับจริงๆปีนี้ได้2รางวัลด้วยครับก็ได้จากBioscope Award แล้วก็ได้จาก
สตาร์
จำชื่อStar Pick Thai Film Award ครับ ก็ดีใจที่ จริงๆได้จากหนังเรื่องเดียวกันคือตายโหงตายเฮี้ยนนะครับก็ดีใจที่พี่ๆนักวิจารณ์หนังเขาเห็นว่าเอ้ยได้ดูหนังของเราแล้วก็มอบรางวัลนี้ให้เราเพราะว่าเป็นบทที่ค่อนข้างยากเป็นบทที่แบบ เหมือนเล่นเป็นคนแบบโรคจิตที่แบบฆ่าแฟนตัวเองอะไรเงี้ยครับแล้วแฟนก็เป็นแบบ เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่แบบทำงาน sideline ด้วยอะไรเงี้ยครับก็แบบเป็นบทที่ ยากยากอะไรเงี้ยครับ
หายเหนื่อยเลยไหม
หายเหนื่อยครับที่แก้ผ้าไปแบบเป็นซีนบนเตียงกับพี่โดนัทนี่ โอเคเลยครับก็เหมือนกับว่าพอเขาเห็นแล้วแบบ ก็ถือว่าคือมันด้วยความที่แบบเป็นหนังสั้น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหนังสั้นสี่เรื่องแต่ว่าอันเนี้ยมันแบบ มันเป็นแค่แบบ20นาทีหรือ15นาทีแต่เราสามารถเล่นให้แบบมันโอเคได้ก็ถือว่าแบบเราก็ดีใจที่แบบเราทำออกมาได้โอเคอะครับ
ทั้งที่แบบว่ากำลังฮอตเรื่องงานแสดงทำไมถึงผันตัวไปทำเบื้องหลัง
จริงๆก็ยังรับเล่นละครอยู่นะครับคือเล่นได้หมดเลยทุกที่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอดีว่าก๊อฟมาทำเป็นมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะสร้างละครซีรีส์ให้กับทรูด้วยครับก็เราก็เล่นเองด้วยครับผมก็เลยอยากทำอะไรที่เป็นแนวใหม่แล้วก็ คิดว่า เป็นสิ่งที่แตกต่างจากที่เขาทำกันแต่ยังคงความชอบของคนดูส่วนมากอยู่อะครับก็เลยคิดว่าน่าจะได้อะไรใหม่ๆครับครับผม
อันนี้เป็นงานผู้จัดของกอล์ฟเลยใช่ไหม
ค่ะอย่าง
ใช่ครับ
คือเป็นผู้จัดเรื่องแรก
ครับผม ก็เป็นเรื่องแรกครับครับผมเป็นผู้จัดเรื่องแรก
ค่ะอย่าง กระแสมันก็มีกระแสค่ะกอล์ฟที่แบบรางวัลที่เราได้รับถึง2เวทีบางกระแสเขาก็มองว่าแบบเอ๊ะฝีมือเราแบบยังไม่โอเคได้ถึง2เวทีเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ เชื่อว่าถ้าแบบถ้าเหมือนแบบเราเล่นไม่ดีหรือเล่นแย่จริงๆเขาคงไม่ให้รางวัลนะครับเพราะว่า สถาบันหรือว่ารางวัลอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ คือมันมีหลายแบบหลายรางวัลที่แบบว่า เดี๋ยวนี้คือมันมีหลายแบบรูปแบบรางวัลอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสองรางวัลเนี้ยเป็นรางวัลที่ก๊อฟภูมิใจด้วยแล้วก็รู้สึกว่า คนที่เป็นเขาเรียกอะไรคนตัดสินที่อยู่ในสถาบันก็รู้สึกว่า เฮ้ยเป็นผู้ใหญ่ในแวดวงหนังภาพยนตร์จริงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาตัดสินด้วยการเล่นของเราจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจที่เขาให้รางวัลกับเราเพราะว่าถ้าแบบ ถ้า มันได้ถึงสองรางวัลมันไม่น่าจะเป็นแบบอะไรที่แบบว่าตัดสินมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเรารู้สึกซีเรียส
เจอคำวิจารณ์เจอคำวิจารณ์แบบนี้ทำให้เราเสียกำลังใจไหมกอล์ฟ
ไม่เสียกำลังใจครับเพราะว่าก็ว่าถ้าเราเล่นไม่ดีจริงๆเขาก็ไม่ให้อยู่แล้วครับก็ว่าเหมือนกับว่า พูดว่ารางวัลสองรางวัลนี้เป็นกำลังใจดีกว่าทำให้เรา มีกำลังใจในการทำให้ผลงานต่อไปดีขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยคือการที่ได้รางวัลก็ต้องอย่าคิดว่าแบบต้องเหลิงหรืออะไรเงี้ยคิดว่ามันต้องเราต้องพัฒนาไปอีกอะไรเงี้ยครับแล้วรางวัลมันมาเป็นเหมือนแบบ เหมือนอย่างหนึ่งที่เราภูมิใจกับมันแล้วผลักดันเราให้ทำให้ดีกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับครับผม
พอได้รางวัลมา
คอมเมนต์ไม่ค่อยได้อ่านครับก็
คือไม่ได้เช็คไม่ได้อะไรเลย
ใช่ไม่ได้เช็คแต่ว่าส่วนมากก็ คือมีบ้างที่ดูแล้วก็พี่ๆส่งมาให้ดูคือเขาก็แบบจากที่คอมเมนต์มาก็ไม่ได้มีดูด่านะครับเพราะว่าคนที่ได้ดูตอนเนี้ยตายหงตายเฮียนตอนทุบกรรมมาครับก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบก๊อฟเล่นแบบไม่เหมือนแบบที่เคยเล่นที่ผ่านมาปกติที่ผ่านมาจะเป็นแบบ romantic comedy กุ๊กกิ๊กขำๆฮาๆอะไรเงี้ยแต่พอพลิกมาเป็นอย่างนี้แล้วแบบ มันก็แบบ เหมือนอย่างเช่นแบบบทยูจิที่แบบคนไม่คิดว่าตอนแรกเขาแบบว่าจะใช่กอล์ฟหรอกอล์ฟเล่นได้หรออะไรเงี้ยแต่พอแบบพอเล่นมาแล้วแล้วคนแบบเฮ้ยตอนที่เป็นแบบเล่นเป็นดีก็โอเคแต่พอที่เล่นเป็นร้ายก็แบบเลวๆอะไรเงี้ยคือแบบ ก็เหมือนกับว่ามันอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะโอกาสด้วยที่แบบเราได้แสดงความสามารถบางคนไม่เห็นเราในมุมนั้นก็ไม่คิดว่าเราทำได้อะไรเงี้ยครับก็จริงก็ขอบคุณแบบ ทั้งแบบพี่เจมส์ผู้กำกับหนังแล้วก็พี่จ๋ายศินีที่เลือกกอล์ฟไปอะไรเงี้ยครับครับผม
พอได้รางวัลแล้วกดดันตัวเองไหมคะก็บางคนเขาก็แบบเครียดนิดนึงอะไร
ก็แอบนิดหน่อยครับก็แอบนิดหน่อยว่าแบบเฮ้ยแปลว่าเราต้องแบบ เราต้องห้ามได้เท่าเดิมอ่ะเราต้องเล่นดีขึ้นอะไรเงี้ยครับต้องเล่นให้ดีขึ้นอีก
ค่ะ
ก๊อฟย้อนกลับไปถามเรื่องหัวใจนิดนึงตอนนี้มีได้คุยได้ศึกษากับใครอยู่บ้างไหม
อะไรเงี้ยครับ อ๋อไม่ครับก็ศึกษากับงานนี่แหละครับ
เออคือเป็นโสดเลยตอนนี้
ครับผม ครับผม
เออเรียกว่าปิดตายได้ไหมคะ
ก็ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับปิดตายแต่ก็ไม่ได้แบบว่าต้องมานั่งแบบว่าเอ้ย ต้องไปนั่งหาความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตอนนี้เราก็มีความสุขที่แบบ ทำงานของเราได้คิดนู่นคิดนี่แล้วก็ได้ทำอะไรที่ใหม่ๆด้วยอย่างที่กำลังทำอยู่อะครับแล้วก็ มีน้องสาวด้วยน้องสาวก็แบบคอยอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็แบบไปกินข้าวไปกินกับน้องสาวอะไรเงี้ยครับน้องหญิงนะครับ
มีใครแวะเวียนเข้ามาบ้างไหมคะ
มีน้องหญิงอะครับแวะเวียนเข้ามา ก็ก๊อฟจะโทรจิกหญิงตลอดเลยโทรหญิงว่าอยู่ไหนกินข้าวยังไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยน้องก็จะโทรตามอะไรเงี้ยครับ
น้องเขาอยากให้พี่มีแฟนไหม
เฉยๆครับน้องเฉยๆน้องน้องน้องอาจจะไม่อยากครับน้องอาจจะแบบอยากให้อยู่กับน้องอะไรเงี้ยครับ ช่วงนี้ ครับ